Pose hold your pose ถือไว้นะอย่าเพิ่งทิ้งนะครับทุกคนถือไว้นะเรามีช็อตเรามีช็อตเขาบอกเรายิ่งเล็กยิ่งดี เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขวดให้กับบุคคลสำคัญบนบนเวทีนะฮะเป็นเป็นขวดใหม่แต่ทุกท่านที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวทำให้เล็กลงผมไม่ต้องรอรับเลยนะครับเล็กแล้วเดี๋ยวมันเล็กไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอรับกันนะฮะ โอ้อันนั้นเหลือเป็นแบบเศษกระดาษเลยนะเนี่ยโอ้โห เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่แหละที่เราต้องการนี่แหละที่เราต้องการ โอ้โหเฮ้ยเหมือนเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แป๊บนึงนะฮะตอนนี้ได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเต็มงานเลยแป๊บนึงนะฮะ ผมว่าทำสองรอบนี่ทำกันหลายรอบแล้วนะเนี่ย ยังครับยังไม่หยุดนะฮะ ตอบแตก โอเคแป๊บนึงนะฮะเราเปลี่ยนขวดเวทีแล้ว สักครู่เดียวเท่านั้นครับสักครู่เดียวเท่านั้น ระหว่างนี้ถ่ายภาพสวยๆบนเวทีไปก่อนนะครับยิ้มสวยๆกับกล้องก่อนนะครับ Big smile for the camera. We got so many cameras right now here at our event. Big big smile. นี่นะครับกับแคมเปญดีๆจาก Minere ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาครับเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วกับแคมเปญ Crush on You มา Crush ปิดบอกรักให้โลกรู้ เอาละฮะ เห็นทีมงานแจ้งว่าขอความร่วมมือทุกท่านด้านหน้าเวทีที่นั่งอยู่รบกวนยืนขึ้นอีกรอบครับเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง มาฮะเรามาปิดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญเลยฮะเขาปิดยิ่งเยอะยิ่งดี จริงๆตอนแรกจะทำแปดรอบนะฮะ แต่คราวนี้สองรอบโหก็ยิ่งใหญ่แล้วนะฮะแล้วทุกท่านไปทำที่บ้านต่อได้เลยนะฮะ ดื่มน้ำมิเนเร่เสร็จแล้วปุ๊บก็ก่อนทิ้งลงขยะรีไซเคิลมาปิดนะฮะแล้วก็ทิ้งลงไปเลยนะฮะ สักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ รอสัญญาณทีมงานนะฮะรอบที่สองนะ รอบที่สองนะไหนใครขยันปิดเมื่อกี้ไม่เหลือให้ปิดแล้วสิ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งขอให้ทุกคนได้มองกล้องนะตอนนี้เรานับถอยหลังนะครับเป็นเป็นช็อตที่สวยมาก รบกวนแฟนคลับโซนบีนะฮะไหนคนไหนแฟนแฟนคลับโซนบีนะฮะยิ้มสวยๆกับกล้องด้วยนะกล้องโดรนนะครับ โอเค พร้อมไหมฮะ We're just waiting for the signal. It'll be just a moment. Amazing Crush Phenomenon ครับ เชิญชวนเลยใครที่เดินผ่านไปผ่านมา บอกเลยว่านี่เป็นกิจกรรมที่แบรนด์พรีเซนเตอร์ยังบอกเองเลยว่า ชื่อน่ารักมาก Crush on You and it happens to be on Valentine's Day วันวาเลนไทน์กันนะฮะปีนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์นอกจากจะบอกรักกับคนรักแล้ว บอกรักให้กับโลกใบนี้ด้วยครับ วิธีง่ายๆ มาครับเรามาปิดกันฮะ ทุกคนพร้อมแล้วนะ Amazing Crush Phenomenon once again ถ้าพร้อมแล้วนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปิดแล้ว เย้ เย้ สวยงาม สวยงามมากทุกคนตกโบกโบกไว้โบกไว้ยิ้มไว้โบกไว้เย้เราได้บอกรักโลกแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังบอกรักโลกอยู่ครับงดงามมากบอกรักโลกอยู่ทุกคน สวยงามมากสวยงามมากอ่ะทุกคนครับหันกลับมาได้ นั่งลงได้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวขอ ให้ทุกท่านได้หันหลังนะครับ Let's let's do a quick selfie. Let's do a quick selfie this way. เรียนเชิญครับ มาถ่ายกันทุกคนหน่อยครับตอนนี้คือปรากฏการณ์ หนึ่งล้านบิต Crush on you ครับ เนอะ เป็นความหมายที่น่ารักมากนะปกติแล้วถ้า crush on you ก็แปลว่าเฮ้ยฉันแบบฉันชอบคนนี้ฉันชอบคุณ crush on you ก็เป็นวิธีหนึ่งในการบอกรักครับ ก็เอาคำนี้นะ เอามาเล่นกับสิ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในการต่อยอดกับแคมเปญขวดรักโลก อาร์ เพท ด้านล่างใครยังมีขวดอยู่ชูรบกวนชูไว้นิดนึงนะฮะ เห็นเห็นทุกท่านเลยนะฮะชูไว้โอเค แล้วใครที่เป็น ซนๆเก็บไว้ด้วยนะเดี๋ยวตอนหลังมีมินิคอนเสิร์ตนะฮะซนๆเดี๋ยวขวดนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตด้วย โบโบก็ไม่รู้เหมือนกันเอาทำให้หัวใจเออครีเอทีฟได้เลยตอนนี้สวยครับสวย อืม สุดๆเลยนะฮะ เป็นภาพที่สวยมากนะครับสิ่งนี้ มันคือการบอกรักโลกเลยครับ นี่การบอกรักโลกที่สวยงามมาก สักครู่เดียวนะครับเราหลายปกมากเลยนะฮะ เพื่อที่จะมา บอกเล่า เรื่องราวดีๆครับในการบอกรักโลกครับ
เข้าไปบีบผม
สวยมาก แคมเปญดีๆจาก Minere ครับ ต่อยอดมาจากแคมเปญเมื่อปีที่แล้วกับขวดรักโลก อาร์ เพท แต่คราวนี้จะแบบครบลูป
เจออะไรอย่างนี้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจริงๆ ส่วนทุกคนมาปิดขวดน้ำดื่มเพชรครับก่อนทิ้งถังรีไซเคิล เป็นการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บขยะได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็รีไซเคิลเป็นขวด อาร์ เพทครับคือชีวิตให้พลาสติกไม่รู้จบ ชอบจริงๆคำนี้ไม่ได้เกิดมาครั้งเดียวนะฮะเกิดมาแล้วชุบชีวิตกลับมาเป็นขวดพลาสติกกลับมาเป็นขวดพลาสติกให้เราได้ใช้อีกแบบไม่รู้จบครับ
ไม่เห็นสวายไม่เห็น
เป็นวันของการบอกรักครับ
เห็นเห็นแล้ว
แต่พิเศษขึ้นอีกไม่ได้บอกรักแค่ คนรักคนในครอบครัวเพื่อน แต่เป็นการบอกรักโลกด้วย
สิบเก้า
ฝากไว้ด้วยครับกับแฮชแท็กนะฮะใครที่เมื่อกี้ถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งไปนะครับ Minere Crush on You แล้วก็แฮชแท็กมา Crush บิดขวดบอกรักให้โลกรู้ แฮชแท็กคืนชีวิตให้ขวดพลาสติกไม่รู้จบครับ
โลเลย
รบกวนทุกท่านหันไปด้านหน้านะครับ Once again, please face forward.
อ๋อได้เลยเลย
Face forward. Got two shots left. เชิญครับยิ้มสวยกับกล้องได้เลยนะตรงกลางครับ Face to your left, please. One step to the left. Thank you. ชิดๆเข้ามานะฮะถือขวดไว้ ยิ้มสวยๆครับ There you go. A million crush phenomenon. Crush on you ครับ มา crush ปิดบอกรักให้โลกรู้ฝากติดแฮชแท็กด้วยครับทุกคน Minere Crush on You นี่แบรนด์พรีเซนเตอร์มาเองเลยครับคุณญาญ่าอุรัสยา บอกแล้วว่าโอ้โหไปเดินดู installation แล้วคือชอบสุดๆ ชอบทุกโซนเลย มาอีกหนึ่งช็อตสุดท้ายแล้วครับ last shot ขออนุญาตเติมท็อปสักเล็กน้อยขอบคุณครับ นี่คือช็อตสุดท้ายครับให้ที่ช่างภาพทุกท่านครับ สวยมากครับแน่นอนจะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะถ้าขาด partner ครับได้ฟังจากคุณบิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลแวลลี่ด้วยขอบคุณ จี ซี ยูเทิร์นครับ ที่ทำให้สิ่งนี้
เห็นใช่ไหม
เกิดขึ้นมาได้ครับครบวงจรเลยจริงๆครับ
ไอโฟนมาสู้ แบบระยะใกล้
A Million Crush Phenomenon ครับจะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะถ้าเราทำแล้วหยุดแต่เพียงเท่านี้ ต้องกลับไปทำต่อด้วยนะครับทุกท่านกลับบ้านไป คุณหมิวบอกแล้วว่าถ้าเป็นขวดมิเนเร่ดีเยี่ยม หากว่าเป็นขวดอื่นเป็นพลาสติกเช็คได้เลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ A big big round of applause ขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีครับ Thank you so very much. ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณคุณปีเตอร์ครับขอบคุณคุณหมิวครับขอบคุณเจเราครับ ขอบคุณคุณยาย่าครับ
ใช่ ใช่ใช่
คุณปรางขอบคุณมากครับขอบคุณซีนิว ไหนซันซันยังอยู่หรือเปล่า สวยมากแฟนๆเก็บขวดไว้ไหนชูชูขวดนะฮะผมเอง.